พฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ของผู้สูงอายุ แปด ด้าน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีในยุค New Normal เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์และสังคม อาจเกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ อาทิ โรคกระดูกพรุน โรคข้อเข่าเสื่อม โรคสมองเสื่อม โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคต้อกระจก โรคซึมเศร้า โดยผู้สูงอายุหนึ่งคน สามารถมีโรคร่วมได้หลายโรค การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีในยุค New Normal จะยิ่งส่งผลดีต่อภูมิคุ้มกันโรคของผู้สูงอายุมากขึ้น โดยเฉพาะการส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ของผู้สูงอายุ แปด ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง มีกิจกรรมทางกายที่ระดับปานกลาง เช่น เดิน ปั่นจักรยาน ทำงานบ้าน ทำไร่ ทำสวน ทำนา ออกกำลังกาย สะสมให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ สอง กินผักและผลไม้ให้ได้วันละ สี่ร้อย กรัม หรือประมาณ ห้ากำมือ เป็นประจำ หรือ หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์ เช่น ใน หนึ่ง วัน ผู้สูงอายุกินผัก สาม กำมือ และกินผลไม้ สอง กำมือ หรือกินผัก สี่ กำมือ และผลไม้ หนึ่ง กำมือ สาม ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว ยกเว้นกรณีที่แพทย์ให้จำกัดน้ำในผู้สูงอายุที่เป็นโรคไต โรคหัวใจ เป็นต้น ควรดื่มน้ำตามคำแนะนำของแพทย์ สี่ ไม่สูบบุหรี่หรือยาเส้น ห้า ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หรือดื่มได้ไม่เกินหนึ่งมาตรฐาน เช่น สุรา เบียร์ ยาดอง หก ดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วย เช่น เมื่อมีไข้ ไอ จาม ท่านสามารถดูแลตนเองได้ โดยการกินยาสามัญประจำบ้านเองได้ และเมื่อไม่ดีขึ้น สามารถรับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือมีโรคประจำตัว ท่านสามารถรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง เจ็ด นอนหลับอย่างเพียงพอ อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แปด ดูแลสุขภาพช่องปากด้วยการแปรงฟันก่อนนอน โดยไม่รับประทานอะไรอีก ยกเว้นน้ำเปล่า จนเข้านอน ประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้น คือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังแพร่ระบาด และเตรียมรองรับการเป็นโรคประจำถิ่น ดังนั้นการเตรียมความพร้อมของผู้สูงอายุในการดำเนินชีวิตแบบ New Normal เป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย โดยเน้นการปฏิบัติตามมาตรการ วูค่า คือ V วัคซีน ฉีดวัคซีนให้ครบ ลดอาการป่วยหนัก U Universal Prevention ป้องกันตัวตลอดเวลา ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า C COVID Free Setting สถานที่ให้บริการพร้อม ผู้บริการได้วัคซีนครบ ตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์ A เอ ที เค พร้อมตรวจเสมอ เมื่อใกล้ชิดคนติดเชื้อ หรือมีอาการทางเดินหายใจ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย ห่างไกลโรค มีทักษะการดำเนินชีวิต สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ กรมอนามัย ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ทั้ง แปด ด้าน เพื่อคงเป็นผู้สูงอายุสุขภาพดี ภายใต้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด สิบเก้า